ดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ชมกับรถกระบะ Isuzu ดีแม็ก นะคะ กำลังมองหารถกระบะมือสองไปใช้อยู่กดไลค์กดติดตามไว้นะคะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ รถคันนี้ปี08นะคะทุกท่านตัว Hi-lander นะคะ 2.5 cab เครื่องเกียร์ดีเยี่ยมค่ะขับขี่ได้ สมรรถนะดีแอร์เย็นพวงมาลัย power ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบไฟตัดหมอกนะคะใช้งานได้ปกติเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะรถสวยเดิมดีภาษีปี67เอกสารพร้อมโอนค่ะ ราคา 185,000 บาทราคานี้เงินสดสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะหรือสำหรับท่านใดต้องการผ่อนต้องการจัดไฟแนนซ์ค่ะเงินผ่อนดาวเริ่มต้นที่ 5,000 บาทขึ้นอยู่กับระยะเวลาและค่างวดรวมถึงเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะสนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะพิกัดดูรถได้ในอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีรายละเอียดเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะติดต่อกันโดยตรงและนัดหมายไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะประโยชน์ของตัวท่านแอดมินขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ